อันนี้กล่องอะไรอ่ะ เฮ้ย กล่องอะไรวะ เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ เฮ้ยทะเลนสวัสดี
สวัสดีค่ะพบกับน้องเจสแฟมิลี่หรือน้องเจส Channel ค่ะวันนี้เราจะมากิน
อ่าวันนี้น้องเจษจะมาทำอะไร
ไอติมกับฝรั่งสี
ฝรั่งอ่าไหนโชว์อ่าโชว์ให้เพื่อนดูเนี่ยหยิบมาให้เพื่อนดูสิ
แดงผสมชมพู ไอ้
มันคืออะไร ฝรั่งสีชมพูกับไอ
ค่ะเรามาแกะนี้กันเลย
อ๋อ
มันมีรสชาติ
ไหนโชว์ให้เพื่อนดูก่อนคืออะไร
มันคือไอติม
แต่ก่อนมันเป็นไอติมหรือมันเป็นยังไง
มันเป็นแบบ
เป็นเจลใช่ไหม
อืม
เป็นเยลลี่
อือฮึเป็นเยลลี่ยาสีฟันมันเป็นเยลลี่ยาสีฟัน
เยลลี่มันคือเยลลี่ อ่าไหนโชว์ให้เพื่อนดูดีๆ อ่ะ
มันคือเยลลี่ยาสีฟันนะคะ แล้วแล้วพอเราเอาใส่น้ำเขียว
เอาไปแช่เย็นน้องเจษลองเอาไปแช่เย็นดูใช่ไหม
แล้วก็ใส่น้ำเปล่ามันก็จะกลายเป็นไอติมแล้วก็แค่เดียว
รสชาติเป็นไงอ่ะ กินดู นะ
มันคือแบบน้ำมะซาเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ใส่อืมไม่ได้ใส่โซดานะใส่โซดามา
อ๋อ หนูเอาน้ำเขียวผสมโซดา แล้วก็ เอาไปแช่เย็นใช่ไหม
อืมอร่อยมากไอติม
รสชาติเป็นไง อืม
รสชาติหวาน
อร่อย หวานหวานอืมสุดยอดเลย ไหน รีวิวอีกอันสิ
อร่อยนิดนึงขอกิน
ต่อไปรีวิว
ฝรั่ง
อ่า ปิดไว้ก่อน
ไม่ได้
อ่า ไม่เป็นไร เอาวางไว้ข้างๆก็ได้ครับ ต่อไปรีวิวฝรั่งสีชมพู เอาอันใหม่สิครับ
<laughs>
ฝรั่ง สีชมพูไหนเป็นยังไงโชว์ ไหนโชว์เพื่อนมองไม่เห็นอ่ะโชว์ให้เพื่อนดู โอ้ฝรั่งสีชมพูรสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยอีกแล้วอร่อยทุกอย่างไหนโชว์ฟันนี่ฟันเหล็กอ่า ฟันหลอข้างหน้าแต่ก็กัดได้นะจ๊ะเพื่อนๆ
ไอ้เขียวเขียว
อ๋อเดี๋ยว
กินได้อยู่
เดี๋ยวน้องเจษขอตัว
ลาไปกินต่อ
กลับบ้านก่อน ปิดกล่อง ปิดกล่องเลยครับ กลับบ้านเลยครับเฟียบอ้ออ้อโอ้ตายแล้วไม่โอ้กลับบ้านเถอะชุบ เดี๋ยวจะส่งน้องเจษส่งไปรษณีย์ไปที่ไหนดีบาย